คือปัญหาหลักๆเลยเนี่ยของคนอายุสามสิบขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกทำไมผิวเรามันจังเลยวะ
อืม
สักพักเป็นไหมอายุเลขสามมาเท่านั้นอะ
แห้ง
ทำไมอ่ะใช่ไหม
อ่าใช่
มันแห้งไอ้ความชุ่มเชื้อเนี่ยมันหายไปไหน
รูขุมขน อือฮึ
รูขุมขนนี่มันกว้างเลยเมื่อก่อนเด็กๆเราจะมีปัญหาเรื่องสิวว่าผิวมันถูกต้องป่ะ
เริ่มเปิด อ่าใช่ถูกต้อง
ค่ะ
สามสิบขึ้นไปปุ๊บเนี่ยดูสิความว่าผิวมันมันไม่เหลือแล้ว
ฮะ
อืม
นะครับก็เรียกได้ว่าปัญหาต่างๆนี่ก็จะตามมาเยอะหลังจากนั้น
อืม
คุณนายวุ้นเส้นอ่ะอายุมันก็ไม่ได้ต่างจากฉันอ่ะ
อ่าฮะ
อายุก็เท่ากันอ่ะปีเดียวกันเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้วุ้นเนี่ยบอกตอนนั้นวุ้นไปเกาหลีแล้วไปทำวิจัยเกี่ยวกับตัวนี้มาเซวา
อืม อ่า นี่
ซึ่งเป็นน้ำโสม
อือฮึ
น้ำโสมซึ่งเอาตัวเองคือวุ้นเส้นเนี่ยเอาหน้าของนางเองเนี่ย
อ่าฮะ
ไปลอง
เป็นตัวตอบโจทย์หมดเลยว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
โอเค
อืม
เป็นแบบเลยเป็น
ควรจะเป็นอย่างนี้บ้าง
tester เลย
แล้วฉันก็ถือว่าฉันเนี่ยเป็นคนแรกที่ได้ใช้ด้วยนะ
อ่าฮะ
อ๋อ
ดิฉันเนี่ยแหละเป็นคนแรกที่เพราะตอนนั้นน่ะนางทำรายการเราทำรายการแล้ววุ้นเออวุ้นเส้นเขาทำรายการของโพลิพัสอยู่ชื่ออะไรเมียจ๋า
นะ โอเค อ่า
นางก็เอามาให้ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ
ใช่นะครับขวดนี้ขวดเดียวเลยใช่ไหมช่วยได้จริงใช่ไหมมด
จริงๆคุณจะใช้ครีมกระปุกละเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อือฮึ อ่า
คุณจะต้องรู้จักคำว่า first care
อ่าแน่แน่นอน
อืม
ไอตัว first care นี่คืออะไรคุณจะใช้ครีมที่โอเคบางคนอาจจะไปใช้ครีมหมอ
อ่าฮะ
อ
ถูกต้องไหม
อ่าฮะ
า
หรือบางทีอาจจะใช้ยาแก้สิวยาแก้นู่นเอาตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่ง
อ่า โอเค
ตัวที่หนึ่งมันเหมือนแบบมันเปิดเปิดผิวก่อน
ลงอันดับแรก อา
อ่าฮะ
ทำให้ครีมหรือประสิทธิภาพครีมคุณมีมากขึ้นเพราะอะไรไอตัวเนี้ยมันเป็นโสมที่สกัดมาหกปี
ครับ
แล้วเราขอกล้าพูดได้เลยว่ามันเป็นโสมออร์แกนิกน้อง
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
มันเป็นออร์แกนิกจริงๆคือเป็นโสมที่แบบว่าอยู่ในฟาร์มปิดเนี่ยถ้าสมมติไม่ติดอะไรเนี่ยจะพาไปดูที่เกาหลีเลยอ่ะเป็นฟาร์มปิดแล้วก็
อืม
ขอบอกว่าอย่างนึงคืออะไรรู้ไหม
อ่าฮะ
ขวดเนี้ย ใช้บริษัทหนึ่งในสามห้องแลบที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี
ว้
โอ้โ
ทำเลย
าว
ห
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะผิวที่เสื่อมลงจะค่อยๆกลับมาเป็นผิวที่แข็งแรงแล้วก็ลดริ้วรอย
ฮะ อืม
SEWA เป็น first care ที่ใช้บำรุงขั้นตอนแรกหลังจากทำความสะอาดปุ๊บ SEWA เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกที่จะช่วยเออให้ครีมบำรุงตัวต่อไปเนี่ยนะฮะได้ผลดีมากมีประสิทธิภาพ
ฮะ
สองถึงสาม เท่า
อ่าฮะ
คือแต่ถามว่า SEWA มันทำให้หน้าเรียวขึ้นได้ไหม
อ่า
ถ้าเขาบอกว่าได้คือตอแหลไม่ได้
ถูก
คือหน้าเรียวเนี่ยยังไงไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ร้อยไหมสิคะ
จะต้องแบบว่าหนึ่งร้อยไหมสามเลเซอร์
อ่า โบโตบอก
อา
โบทงโบท็อกอะไรอย่างเงี้ย
โบท็อกไป อ่าฮะ
อ๋อ
แต่ขณะเดียวกันเวลาทำที่โอ้โหเธอฉันทำสี่ห้าตัวนะ
อ่า
เหรอคะ
นะฮะ
ก็คือเวลาที่หน้าพัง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 เนี่ยพี่แบบว่าเวลาทำเลเซอร์พี่ทำไปเลยสามสี่ตัวอย่างเงี้ย
อืม
ทีเดียวไปเลย
เออก็คือไอ SEWA ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยลดเบอร์ burn ได้
อ๋อ
อ่ามีรูปตอนอ่าน้องมดดำทำเลเซอร์แล้วทาทา
เออ
SEWA ไหม
มีสิ
เออดูนะ
ไหน
มีคลิปไหม
จริงๆดูดิสภาพแบบ
นี่นี่ดู
ๆอุ๊ย
สุชาติมาเยี่ยมเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้
จริงๆ
<laughs> นี่ดูฮะละเลงเลยฮะ
อันนี้คือหลังทำเหรอคะ
กูจะไม่ต่อสัญญาก็เพราะมึงเอารูปนี้กูใช้เนี่ยแหละ
<laughs>
<laughs> เออ
เลเซอร์มันแดงเงี้ยเหรอคุณแม่มันโดน
มันแดดมันมามันร้อนมันเอาความร้อนมันเอาเอาคลื่นละคลื่นคลื่นวิธีคลื่นเข้าไปถูกต้องไหมเพื่อที่จะยกยก
ใช่ อ่าฮะ
อืม
หน้าเราที่ตกตกมันขึ้นเพราะฉะนั้นตรงมันจะสะสมความร้อน
โปะโปะเลยเงี้ยเหรอแม่โปะเลยเหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอา SEWA เนี่ยประกบไปเลย
อ่า
อ๋อ
ดูยายหนิงปณิตาอย่างเงี้ย